สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู All New ISUZU D-MAX Spacecab L D A นะครับ แต่งซิ่งกันอีกคันครับ นานๆทีจะมีเกรดนี้ในสองประตูนะครับ ที่ออกวันนี้ก็แต่งซิ่งหล่อๆกันนะครับ ตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับ เป็นรุ่นเกรดรองท็อปนะครับ เป็นเกรด แอล ดี เอ ด้านหน้าไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight มีไฟตัดหมอกพร้อมไฟเลี้ยวแยกลงมาจากโคมไฟด้านบนนะครับ อยู่โคมไฟด้านล่างนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสองเขี้ยวชุดโครเมียมนะครับ ตอนนี้ก็เปิดไฟ daylight อยู่นะครับ โอแม็กสวยๆครับ แต่งล้อแม็กใช้แม็กสิบแปดครับตัวนี้ ด้านข้างโลโก้ Space Cab ก็จะเป็นพิมพ์นูนนะครับ ชุดโครเมียม ส่วนไฟเลี้ยวก็จะติดกับกระจกมองข้างครับ ส่วนมือจับประตูรถก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่งเสริมด้วยคิ้วกันสาดบนกระจกครับ ด้านหลังครับลายแม็กก้านนะครับลมออกรูไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบ bi-LED นะครับ เกรดรุ่นรองท็อปนะครับ เกรดนี้จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ส่วนภายในก็จะมีจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับกันชนท้ายเป็นราวบันไดนะครับ อยู่มุมด้านข้าง สี่สิบห้า องศากันครับ รอๆกันอีกขั้นครับ ออกวันนี้ครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากอิซูซุหาดใหญ่ครับ สำนักงานใหญ่ด้านข้างครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันอีกรอบครับ ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ครับโอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปต่อไปครับ ว่าจะมีรถรุ่นไหนเกรดไหนออกจากโชว์รูมอิซูซุหาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ